สวัสดีค่ะที่จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเกี่ยวกับคอลลาเจนในท้องตลาดนะคะ อย่างที่บอกว่าของ Aviance หรือ Unileverlife เนี่ยดียังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยณปัจจุบันนี้จะไม่ได้กลัวเรื่องของการทานคอลลาเจนแล้วนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญค่ะที่อยากจะย้ำทุกท่านก็คือว่าการเลือกแหล่งที่มาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เจอแคบหมูใช่ไหมคะก็กินได้เนาะก็กินหนังหมูหนังวัวกินอะไรอะขาหมูเงี้ยมันก็เหมือนได้คอลลาเจนแล้วใช่ไหมคะแต่อย่างที่บอกค่ะ จากสัตว์ที่เป็นประเภทหมูประเภทวัวเนี่ยเรากิน 10 มันดูดซึมได้ 1 แต่สุดท้ายเราจะมาได้ไขมันแทนเนาะซึ่งคอลลาเจนที่ดีต้องมาจากอะไรนะคะ ต้องมาจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยก็คือบางคนบอกว่ากินคอลลาเจนแล้วเนี่ยเราจะเฮ้ยเดี๋ยวเป็นเนื้องอกไหมเดี๋ยวเป็นอันนั้นอันนี้ไหมเป็นมะเร็งไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกแล้วเราไม่ได้เป็นเนื้องอกเราไม่ได้เป็นมะเร็งอะไรเงี้ย จากคอลลาเจนหรอกนะคะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีส่วนผสมของคอลลาเจนในทั้งร่างกายเลย แต่เราจะเป็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เพราะว่าแหล่งที่มาค่ะ ที่ไม่ได้มีการควบคุมความสะอาดหรือความปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านสามารถเชื่อถือได้แบบ1,000,000%เลยจาก Unilever นะเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ Unilever ซีเรียสมากๆ ก็คือเรื่องของแหล่งที่มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คอลลาเจนของเราผลิตมาจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งมีการควบคุมการเลี้ยงดูในส่วนของปลานะคะ แหล่งที่มาซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยมาจากฝรั่งเศสแล้วก็มาจากญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นใจได้เลยว่าเป็นมาตรฐานระดับ world class ท่านทานเข้าไปเนี่ยให้ท่านมั่นใจเลยว่าสะอาดยิ่งกว่าเราไปซื้อปลาในตลาดมาทอดกินอีกนะคะ คือสะอาดมากนะคะแล้วก็ไม่มีโลหะหนัก ไม่มีส่วนผสมของพวกปรอทแคดเมียมอะไรๆที่มันจะมาทำให้เราเป็นมะเร็งหรือมาเป็นเนื้องอกอะไรอย่างที่คนเคยเข้าใจกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่จะบอกก็คือบางคนเขาจะบอกว่ากินคอลลาเจนทำไมกินแล้วมันไม่ดูดซึมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะถูกต้องค่ะบางทีเนี่ยคอลลาเจนทั่วๆไปที่ท่านกินเข้าไปเนี่ยอนุภาคมันใหญ่มากๆเพราะงั้นเนี่ยปัญหาก็คือมันไม่สามารถจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะ ซึ่งของเราใช้เทคโนโลยีที่นอกจากจะเรียกว่าเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วเนี่ยคือเล็กมากๆคือหมายถึงว่าเอาคอลลาเจนสายยาวๆเนี่ยค่ะมาสับให้มันเล็กๆๆๆๆอันนี้อธิบายแบบภาษาบ้านๆเนาะก็สามารถกินและดูดซึมเข้าไปได้เลยเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีของการดูดซึมนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะเล่าให้ท่านฟังก็คือว่ามันมีเทคโนโลยีของ fast absorption หมายความว่ายังไงท่านสามารถกินและดูดซึมเข้าไปเลยเนี่ยภายใน 30 นาที เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่ากินคอลลาเจนเข้าไปปุ๊บกินแล้วเหมือนการกุศลคือกินแล้วปัสสาวะออกถ่ายออกอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าทุกอนูทุกหยดทุกเม็ดทุกซองทุกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้เลย แล้วก็สิ่งที่จะบอกก็คือว่าถ้ากินเนี่ยติ๊กกินแบบไหนนะอันนี้เป็นสูตรของติ๊กเลยคือเช้า2ซองเย็น2ซองนะคะ เพราะอะไรถ้าท่านต้องการให้ผิวผ่องมากๆ แล้วก็ไม่ให้เห็นริ้วรอยเลยเนี่ยผู้หญิงยุคนี้ค่ะไม่ได้ต้องการผิวขาวแบบกระดาษหรือขาวเวอร์แต่ต้องการผิวฉ่ำน้ำผิวเด้งผิวฟู คนข้างๆลูบเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองผิวตัวเองเนี่ยมันเนียนมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช้า2ซองเย็น2ซองนะคะวีคหนึ่งเนี่ยเห็นเลยที่บอกเลยอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวที่ปารณีย์ได้ลองมาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ